สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาข้อมูลข่าวสารที่สำคัญสำคัญ และสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพูดคุยกันนะครับ คุณผู้ชมครับในคลิปนี้มีอยู่ด้วยกัน หก เรื่องนะครับ เรื่องที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง ในเรื่องที่หนึ่งก็คือ เขาเตรียมความพร้อมในการแจก หกพัน ข้าวพระราชทาน เนื่องในวันพืชมงคล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งเราพูดคุยกันไปบ้างแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาลงในรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีพันธุ์ข้าวประเภทใดบ้าง การขอรับเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยขอรับได้ที่ไหนอย่างไรนะครับ ในเรื่องที่สองเป็นเรื่องของสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยเขาได้มาจากไหน มีวิธีการคิดคำนวณอย่างไรนะครับ เรื่องที่สามเป็นเรื่องของกรณีที่มีผู้เสียชีวิต เสียชีวิตแบบไหนจึงจะต้องมีการชันสูตรพลิกศพกัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเสียชีวิตแบบไหนหรือตายแบบไหนต้องมีการชันสูตรพลิกศพนะครับ เรื่องที่สาม เรื่องที่สี่นะครับ เป็นเรื่องของการใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษาโควิด สิบเก้า คุณหมอแนะนำวิธีการใช้ใช้อย่างไร เรื่องที่ห้า กรณีที่โดนเบี้ยวค่าในหน้าที่ดินเนี่ยสามารถจะฟ้องร้องได้หรือไม่ และในเรื่องที่หก เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เรื่องของโรควัณโรค มีลักษณะอาการอย่างไร แล้วก็มีวิธีการ ป้องกันรักษาอย่างไร หก เรื่องด้วยกัน ทีนี้เรามาไล่เรียงกันทีละประเด็นทีละเรื่องกันนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของการแจกเมล็ดพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน เนื่องในวันพืชมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในวัน ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญเนี่ยกรมการข้าวได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำเมล็ดข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้งหมด หกพันหก สายพันธุ์นะครับ จำนวนถึง สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม นำ จะไปใช้ในการแจกประชาชนนะครับจำนวนถึง สี่แสน ซอง โดย ผู้สนใจ และชาวนาทั่วประเทศเนี่ยสามารถรับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลได้นะครับ มีสายพันธุ์อะไรบ้าง หนึ่ง ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า เป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้ง และก็ทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและก็ดินเค็มได้ คุณภาพข้าวสุกอ่อนนุ่มมีกลิ่นหอม สอง ข้าวปทุมธานี หนึ่ง เป็นข้าวเจ้าที่ให้ผลผลิตสูง ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยกระโดดหลังขาว โรคไหม้และโรคขอบใบแห้ง สาม ข้าวกขสี่สิ สิบสาม เป็นข้าวเจ้าที่ไม่ไวต่อช่วงแสง หุงต้มรับประทานดี สุกนิ่มมีกลิ่นหอม อ่อนๆ ค่อนข้างต้านทานต่อโรคไหม้และเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล สี่ ข้าวกขแปดสิบห้า เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งไม่ไวต่อช่วงแสง ปลูกได้ทั้งนาปีและก็นาปรัง ทนต่อสภาพอากาศเย็น ให้ผลผลิตสูงถึง แปดร้อยหกสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ ห้า ข้าวกขเจ็ดสิบแปด เป็นพันธุ์ข้าวประเภทพื้นนุ่ม ลักษณะเด่นพิเศษ ข้าวสุกนุ่มค่อนข้างเหนียว หก ข้าวกขหก ข้าวเหนียว ให้ผลผลิตสูงและก็ทนแล้งดีกว่าพันธุ์ข้าวเหนียวสันป่าตอง คุณภาพการหุงต้มดี มีกลิ่นต้านทานโรคใบจุดสีน้ำตาล ทีนี้คุณผู้ชมสนใจพันธุ์ข้าวพระราชทาน สามารถสอบถามได้ที่กรมการข้าว กองเมล็ดข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าว โทร ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สี่ และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง ยี่สิบเก้า แห่ง ศูนย์วิจัยข้าว ยี่สิบเจ็ด แห่ง และสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวจังหวัดสุพรรณบุรี นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเปิดให้ผู้สนใจขอรับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทาน ผ่านการลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ ที่เว็บไซต์ rice r i c e dot m o a c dot g o dot t h slash ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเมื่อลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็สามารถไปรับได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัด หรือสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้าน ตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคม ไปจนถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับ ข่าวสารในเรื่องที่สองเป็นเรื่องของที่มาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส แบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยมาจากไหนนะครับ ตรงนี้เนี่ยในการเลือกตั้งกกต.ได้แจ้งประชาสัมพันธ์แล้วนะครับว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เราจะเลือกตั้งสสทั้งหมด ห้าร้อย คน โดยเขาจะแบ่งออกเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย คน และสสแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน ทีนี้เรามารู้จักที่มาของสสแบบแบ่งเขตนะครับ หนึ่งก็คือมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย เขต เขตละ หนึ่ง คน โดยใช้รูปแบบเขตเดียวเบอร์เดียว ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถลงคะแนนได้เพียงคนละหนึ่งเสียง หรือหนึ่งคะแนน หรือจะไม่เลือกผู้สมัครคนใดเลยก็ได้ สอง ผู้สมัครที่รับคะแนนสูงสุด และก็มีคะแนนเสียงมากกว่าคะแนนโหวตโน หรือไม่เลือกผู้สมัครใดเลยถือเป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งในเขตนั้นแต่ถ้าหากผู้สมัครได้รับคะแนนสูงสุดเท่ากันหลายคน ก็ให้ใช้วิธีการจับสลากต่อหน้าคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขต นี่คือที่มาของสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนั่นเอง นะครับแล้วก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้ในเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของ ตายแบบไหนจะต้องมีการชันสูตรพลิกศพ การตายแบบไหนจะต้องชันสูตรพลิกศพเนี่ยก็มีอยู่สองกรณีก็คือ เมื่อสงสัยว่าตายผิดธรรมชาติและหรือสงสัยว่า และถูก เจ้าพนักงานควบคุมอยู่นะครับถ้าเป็นสองกรณีนี้เนี่ยจะต้องมีการชันสูตรพลิกศพนะครับทีนี้เมื่อสงสัยว่าตายผิดธรรมชาติเช่นอะไรบ้างเช่นฆ่าตัวตายถูกฆ่าถูกสัตว์ฆ่าอุบัติเหตุ หรือตายโดยไม่ทราบสาเหตุตรงนี้เราเรียกว่า ตายผิดธรรมชาติ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือตายระหว่างถูกเจ้าพนักงานควบคุม ตายระหว่างถูกควบคุมขังกักขังจำคุกการคุมตัวของเจ้าพนักงานตามกฎหมายหรือคำพิพากษาหรือตามคำสั่งของศาลนะครับตรงนี้จะต้องมีการชันสูตรพลิกศพ แล้วใครบ้างมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการชันสูตรพลิกศพ ก็ได้แก่พนักงานสอบสวนและตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน ก็จะรับแจ้งความและแจ้งผู้มีหน้าที่ร่วมชันสูตรให้ทราบเช่นแพทย์อัยการ แล้วแจ้งญาติผู้ตายก่อนชันสูตรอย่างน้อยหนึ่งคนให้ทราบเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเช่นปลัดอำเภอ และแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ ทีนี้วิธีการชันสูตรศพเนี่ยทำอย่างไร วิธีการชันสูตรศพเนี่ย ก็มีการตรวจสอบด้วยการพลิกศพกับการตรวจสอบด้วยการผ่าศพ การตรวจสอบด้วยการพลิกศพนั้นก็คือการชันสูตรพลิกศพโดยไม่ผ่า เป็นการพลิกดูศพทั้งหน้าหลังเช่นดูเพศอายุเชื้อชาติสิ่งของติดตัวเพื่อพิจารณาว่าผู้ตายเป็นใครสภาพหลังการตายเปลี่ยนแปลงอย่างไร ประมาณเวลาตายดูบาดแผลเพื่อหาสาเหตุการตายตรงนี้เป็นการตรวจ การตรวจสอบด้วยการพลิกศพไม่ไม่ไม่ต้องผ่าศพนะครับ อีกกรณีหนึ่งเป็นการตรวจสอบด้วยการผ่าศพ ก็คือถ้ายังหาสาเหตุการตายไม่ได้ไม่ชัดเจนหรือมีเหตุจำเป็นเพื่อหาสาเหตุการตายโดยการผ่าศพตรวจดูด้วยตาเปล่าหรือการตัดเอาก้อนเนื้อไปตรวจดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับและนี่คือลักษณะการตาย ที่ต้องมีการชันสูตรพลิกศพนั่นเองนะครับ ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้ในเรื่องที่สี่เป็นเรื่องของข้อแนะนำการใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ข้อแนะนำข้อบ่งใช้เนี่ยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีความรุนแรงน้อย นะครับใช้กับผู้ป่วยที่มีความรุนแรงน้อยเพื่อลดการเกิดโรคที่รุนแรงนะครับในการใช้ฟ้าทลายโจรนะครับ ขนาดและวิธีใช้ ก็คือใช้รับประทานนะครับรับประทานฟ้าทลายโจรที่มีสารแอนโดรกาโฟไรต์หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวัน โดยเขาจะแบ่งให้วันละสามครั้งก่อนอาหารติดต่อกันห้าวัน โดยมีรูปแบบสารสารสกัด และรูปแบบบดเป็นผงนะครับ ทีนี้ข้อควรระวังเนี่ย จะต้องระวังการใช้ยานี้ร่วมกับยา ยาวาฟารินแอสไพรินโคพิโดเกรน และยาลดความดันโลหิตนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังถ้าใช้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยโรคตับโรคไต หรือการใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยก็จะทำให้แขนขามีอาการชาหรือว่าอ่อนแรงได้ คำเตือนยาฟ้าทลายโจรใช้สำหรับรักษาเท่านั้นไม่ควรรับประทานเพื่อการป้องกัน และข้อห้ามก็คือห้ามใช้กับผู้ที่แพ้ ยาแพ้ยาฟ้าทลายโจรและห้ามใช้กับหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรนะครับ นี่คือการใช้ยาฟ้าทลายโจรเพื่อรักษาโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเมื่อตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ควรได้รับยาฟ้าทลายโจรภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ สาระความรู้ในเรื่องที่ห้านะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายกันบ้างนะครับ เป็นกรณีที่ถ้าเราเนี่ยโดนเบี้ยว ค่านายหน้าขายที่ดินสามารถฟ้องร้องได้หรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถฟ้องร้องได้นะครับนายหน้าที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการชี้ช่องหรือจัดการให้ผู้ซื้อผู้ขายที่ดินทำสัญญาซื้อขายที่ดินได้สำเร็จ นายหน้าย่อมมีสิทธิ์ได้รับค่าบำเหน็จหรือค่าตอบแทน ถ้าหากยังไม่ได้รับเงินเนี่ยท่านสามารถฟ้องร้องได้ในระยะเวลาสิบปี นะครับเพราะฉะนั้นสามารถจะฟ้องร้องกันได้แล้วก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา แปดร้อยสี่สิบห้า ถึง แปดร้อยสี่สิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบ นะครับ ข่าวสารต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพกันบ้างนะครับเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับวัณโรคเป็นโรคติดต่อที่สามารถจะป้องกันและรักษาได้นะครับโดย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย วัณโรคนั้นเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไมโครแบคทีเรีย ทูเบอร์คูโลซิสนะครับซึ่งติดต่อกันได้ทางการหายใจเอาเชื้อวัณโรคเข้าไปจากการไอการจาม ปัจจุบันประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มี ผู้ป่วยวัณโรครายใหม่สูงนะครับโดยพบว่าเพศชายมากกว่าเพศหญิงถึงสองเท่าและมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อปี ซึ่งองค์การอนามัยโลกคาดว่า อาจจะมีผู้ป่วยวัณโรคหนึ่งร้อยห้าสิบคนต่อประชากร หนึ่งแสน คน และผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งแสน คนต่อปี วัณโรคปอดมีอาการอย่างไร ก็คือไอติดต่อกันเกินสองสัปดาห์น้ำหนักลดไอมีเลือดปนเหงื่อออกมากตอนกลางคืนไข้เรื้อรังและมีไข้ต่ำๆตอนบ่ายหรือตอนค่ำ หากมีอาการดังกล่าวเนี่ยควรรีบรับการตรวจเพื่อวินิจฉัยโดยเร็วที่สุด สำหรับการวินิจฉัยวัณโรคเนี่ยก็จะตรวจหาเชื้อวัณโรคโดยการ โดยการย้อมเสมหะสองครั้งหรือการตรวจทางอนุชีววิทยา ที่มีความไวมากขึ้น หรือการเอ็กซเรย์ปอดนะครับ ทีนี้วัณโรคเนี่ยรักษาอย่างไร วัณโรคปอดสามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยการรับประทานยาอย่างต่อเนื่องตามที่แพทย์สั่ง ไม่ควรหยุดยาเองเด็ดขาดเมื่อรับประทานยาไปแล้วประมาณสองสัปดาห์ผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้น แต่ห้ามหยุดยาเด็ดขาดเพราะอาจจะทำให้เชื้อวัณโรคดื้อยาจนยากต่อการรักษา หากสงสัยว่ามีอาการแพ้ยาหรือมีผลข้างเคียงควรปรึกษาแพทย์ ขณะรักษาวัณโรคควรงดเหล้าบุหรี่ และสารเสพติดทุกชนิด ใช้ผ้าปิดปากจมูกเมื่อไอหรือจามเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ วัณโรคที่ไม่ดื้อยาใช้เวลาในการรักษานานหกเดือน โดยควรจะมีผู้ดูแลให้ผู้ป่วยกินยาและพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้ากินยาไม่สม่ำเสมอก็อาจจะทำให้เกิดวัณโรคดื้อยาหลายขนาดได้ และจะต้องปรับเป็นสูตรดื้อยาที่มีผลข้างเคียงมากขึ้น ราคายาสูงขึ้นและต้องกินยานานขึ้นนะครับ วัณโรคป้องกันได้เราสามารถป้องกันตนเองจากวัณโรคได้ด้วยการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อให้ภูมิต้านทานแข็งแรงต่อสู้กับเชื้อได้ หากต้องการเข้าไปในสถานที่แออัดหรือมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากแนะนำให้สวมหน้ากากอนามัย ผู้ที่มีอาการไอหรืออาการระบบทางเดินหายใจควรสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัด หากมีอาการผิดปกติที่สงสัยว่าเป็นวัณโรคหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วยควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจเพิ่มเติมนะครับนี่คือสาระความรู้เกี่ยวกับวัณโรคนะครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ที่น่าสนใจประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเรา ก็สามารถกดติดตามกันเอาไว้ได้นะครับ ทางช่องสนุกเรียนรู้